สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอ้ายไส้ครับผม
สวัสดีครับผม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับคลิปนี้ครับเพิ่นเอาลูกชิ้นของจารย์หลอยอีก2กิโลหมูกับเนื้อนะครับแฟนคลับ
ครับ
FC นะครับอ้ายฮอดแต่มาฮอดมื้อเช้านี่
ครับ
<laughs> ยังทันได้นอนอยู่
ครับ
พอดีเพิ่นได้ลูกชิ้นแล้วนะครับขอบพระคุณอ้ายหลายนะครับเด้อ
ครับแซ่บครับสั่งเสื้อสองแล้วครับ
เทื่อที่2แล้วเมื่อไหร่ก็มาส่งอยู่นี่
แม่นครับแซ่บครับ ครับ
มารอตลาดนำกันพร้อม
แม่นครับ
ครับผม
ครับผม
โอ้ขอบพระคุณอ้ายหลายๆเอื้อยเอื้อยกับมานํครับสวัสดีครับเอื้อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมนะครับขออนุญาตเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอีกคลิปครับเลาะตลาดริมโขงกับอ้ายไส้แฟนคลับ
ขอบคุณครับ
FC เพิ่นเอาลูกชิ้นน้ำอีกเทื่อที่2แล้วเพิ่นว่า
ครับ
แซ่บเนาะ
แซ่บครับคันบ่แซ่บบ่สั่งอีกแน่นอนครับแซ่บครับเลยสั่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ค้าก็เอาซอยถุงนึงว่าหั่นแม่ค้าเพิ่นก็สั่งไว้แต่งวดก่อนนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งของปลาอีกจักรอบก่อนได้เด้อขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับคลิปนี้เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งของปลาก็ได้เนาะ
ครับผม
ผมเห็นแมงแคงไอ้นี่ครับไอ้แมงแคง นี่ครับพี่น้องครับแมงแคงครับเนี่ย คนเอ้ยได้หยังของปลาเข้ามาเนี่ย
กำลังมากำลังมา
กำลังมาเอาสนะเฮาเลาะเบิ่งของปลาน้ำกันเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง น้ำกันครับพี่น้องครับนี่คือแมงแคง แมงแคงบักข้อครับพี่น้องครับตัวแดงๆนะครับเนี่ย แมงแคงบักข้อนะครับ หากินยากเลยพี่น้อง ขันบ่มีปลาอุดมสมบูรณ์บ่เห็นครับแมงแคงเนี่ย ส่วนเสียงเงียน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 นั่นคือเสียงจักจั่น ปื๊ด เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ของสูงของหากินยากนั่นคือไข่มดแดงครับ มีถาดใหญ่ๆในจักร้อยครับแม่เนี่ย
ใหญ่กะ
360 บาทน่าจะเป็นเกือบ2
305
กิโลมั้งนี่เนาะ
กิโลหนึ่ง
กิโลนึงพอดีป่ะครับ ป้าถาดน้อยๆ100นึงป่ะครับเนี่ย
จ้า
ก้อยไข่มดแดงพี่น้องครับ โอ้ยว่ามันน้องควายด้วยนี่เปิดออกมาแต่ใส่มาหลายเนี่ย เป็นเคียงเป็นเคียงเลยโอ้แสดงว่าปลาเพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะแม่เนาะ มีหอดผักหวาน จักจั่น นานี่นาจักจั่นครับพี่น้องจักจั่นเมี่ยงแข้งนะครับ โอ้ยของอีแม่มีหอดเขียดหน่อยเนาะแม่เนาะ ปื๊ดโถ
เขียดหน่อยเขียดหมูจ้า
เต้นโดงๆเลยอันนี้เขียดโม่เนาะตัวนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจานลอยผ้าเลาะเบิงตลาด ของปลาอีกจะรอบ เขียดอีโม่เขียดน้อย จักจั่น ไข่มดแดงหลายเฮี้ยงพี่น้องครับ ป๊าดโถเอ้าเขียดแม่หลุด <laughs> เขียดหลุดตัวนึงแม่นี่ นี่หมูอยู่นี่โอ้ยเข้าไปแล้วแม่มันเข้าไปในเข่งแม่แล้ว
จักจัน70 บาทเด้อค่ะ100โตค่ะ
จักจั่นก็มีนะครับ70 บาท
จ้าสามถุง200ค่ะลดให้อีก10 บาท
3 ถุง 200ว่าท่านว่าจักจั่น ได้หยังแน่ลูกพี่เฮา
บ่ครับ สิไปไฟฟ้าอยู่ครับ
โอ้ ครับผม
ครับ ส่วนมากมาเอากะปอมกับจั๊กจั่นครับช่วงนี้หน้ามัน
โอ้ หน้ามันเนาะครับเนาะ ครับ ยามนี่ครับผม ตำใส่บักม่วงหน่อยเนาะ
แม่น
ครับ ไปครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งจักคราวก่อนจั่งสิเมือนะครับ สวัสดีครับอ้าย โอ้ย ครับผม พ่อครับ สำบายดีครับผม นี่ก็ FC คือกันนะครับ <laughs> ขอบคุณครับอ้ายครับผม
ครับ พอดีมื้อนี้ได้
ครับอ้าย
ตลาดครับ
ครับ ผมหัวแต่เขามาฮอดเรือนครับอ้าย ครับผม เลาะตลาด เบิ่งจั๊กจั่น โอ้ อันหยังครับนี่ ตั๊กแตนบ่ครับนี่ ปื๊ด แต่เป็นเด็กน้อยจารย์หลอยเอิ้นตั๊กแตนอีปีกแดงครับนี่ครับนี่ ยามมันบินไปปีกมันสีแดงๆ ข้างในพี่น้อง ป๊าดโธ่
ถุงละจักบาทเลย
ใหม่ๆ สดๆ ถุงเท่าไหร่ล่ะครับแม่ ถุงละ 100 ครับพี่น้องครับ เอาไปคั่ว
โอ้ย ขอ
ป๊าด กะปู โอ้ กะปู กะแป้ง
แป้งน้ำแม่น้ำโขง
มันอยู่นำน้ำโขง อยู่นำหินเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ โตสิบ่คือกันกับกะปูเด้อพี่น้องเด้อ มันสิแปร
ๆ มันบ่คือปูนา
เนาะ มันสิเป็นเหลี่ยมตัวครับนี่
จ้ะ
ขออนุญาตซูมกล้องพี่น้องเบิ่งใกล้ครับพี่น้องครับ กะแป้ง มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะครับเนาะ กะแป้งครับ กะแป้งบ่แม่นกะปูเพิ่นว่า
โอ้ กะแป้ง
คล้ายๆ กันกับกะปูครับพี่น้องครับ
แม่น ได้อัน
มีกะแป้ง มีกะปู
เขียดน้อยกับหมากหอย
โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยววนกลับทางเก่า ช่วงนี้ของบ่หลายปานใดพี่น้องเอ๋ย ไข่มดแดงสิหลายแน่ครับ จักจั่น ปลาอีตู เออ อีแม่เราเอิ้นนำก้นว่าไปถ่ายปลาอีตู เป็นแนวไหนเนาะปลาอีตูนี่เนาะ ไปเบิ่งกันนะ อีแม่เราว่าปลาอีตูว่าซั่นว่า นี่บ่แม่ อยู่ในถังนี่บ่ครับ ปื๊ด ปลาเพี้ยใหญ่ตัวเนี่ย
ปลาเพี้ยใหญ่
ป๊าด จักโลแม่ตัวนี้
4 โล ตัวนี้เพิ่นเอาแล้วนี่
โอ้ย โลเท่าไหร่แม่ ประทานโทษครับนี่
240
250 บาทครับพี่น้องครับ ตัวนี้ 4 โล ป๊าด พ่อใหญ่เลิศเอ้ย คันเบิ่งคลิปนี้เด้อ สุดยอดเลยครับพ่อ ผู้มักลาบปลา ปลาอีตูหรือว่าปลาเพี้ยใหญ่ครับ ปลาน้ำโขง ตัวนี้ 4 โลครับ เออ กินได้เบิดบ้าน คุณแม่เราเอิ้นว่ามาถ่ายให้แน่ว่าซั่นว่า ตัวใหญ่แฮงครับพี่น้อง ใส่ออกซิเจนไว้พร้อม ยังบ่ทันตายพี่น้อง ยังแบบลอยอยู่นะครับ ตัวนี้เพิ่นจองแล้วเนาะแม่เนาะ ปลาอีตูหรือว่าปลาเพี้ยน้ำโขงนั่นแหละพี่น้อง ตัวละ 5 โล ตัวละ 4 โล ปลาโถ อันนี้มัน อันนี้ปลาหนัง ปลาปึง อันนี้ปลาตอง ลาบปลาตองนี่ก็อร่อยนะครับ อันนี้ปลาปึง ปลาปึง
เจ้ากล้องเข้ามา
ปลาโถ <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ใหม่ๆ สดๆ เลยนะครับ นี่ พี่น้องเฮาก็ถือว่ามาย่างหลายอยู่ครับผมนะครับ มาเบิ่งกันหลายอยู่ หนังเข้มก็มีนะครับผม อาหารป่ามีฮอดหนังเข้มนะครับ <laughs> โอ้ย สะออนแต่เขียดโม่นี่แหละพี่น้องนะครับ
ตัวใหญ่ๆ มาปิ้งแน่นะ
เนาะแม่เนาะ ป๊าด ปิ้งกับตำบักถั่วนี่เข้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เขียดอีโม่นะครับ
ร้อยเดียวบ่ได้ขายแพง
สะออนแต่ไข่มดแดง ป๊าด ร้อยเดียวนี่ ไปไต่เบิดคืนบ่ได้เด้อพี่น้องครับ <laughs> เลาะไต่จนปวดขาหมดเลยนี่
ในบ้านเฮา
เนาะ โอ้ บ้านเรามันอึดคือว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย นะครับ สะออนแต่แมงแคงเพิ่นนี่แหละเดี๋ยวนี้ เอา มีฮอดทองบ่ครับตอนนั้น ทองป่าบ่ครับ ท้ายของป่ามีฮอดทองป่าพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ โอ้ มันทองหยัง ทองอันใส่คอนี่ตัวนี่ ทองใส่คอเนาะบ่เนาะ โอ้ มีฮอดรางวัลพร้อม แน่นอน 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 ครับพ่อครับ <laughs> นึกว่ามันทองป่า <laughs> ขอบคุณครับพ่อ นี่ ผักหวานครับพี่น้อง ผักหวาน แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน มื้อนี้หลอยพาเลาะ เลาะมาเบิ่งอีกแล้วพี่น้องครับ เลาะ เลาะอีกแล้ว ห้างมิมก็มี ห้างมิมนะครับ คุณพ่อเพิ่นกำลังเบิ่งห้างมิมอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นห้างเป็นดางเลยตัวนี้ ถุงหนึ่งมีประมาณสองสามห้าง
โอ้ มันหักเนาะ โอ้ ตัวนึงอันนั้นลูก
นำคุณพ่อห้างใหญ่
หัวหน้า
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ ซ้ำนี่
โตมันนี่เนาะ
<laughs> ถุงเท่าไหร่ครับนี่ โอ้ น้ำมิมนี่ถุงละ 150 นะครับพี่น้องครับ
โอ้ นี่มันสองอัน
น้ำนิ่ง น้ำนิ่ง บักม่วง มะม่วงสุก เนี่ยครับ ไข่มดแดง ไข่มดแดงและจักจั่น ยังอยู่ครับ อันไหนอีก ลูกชิ้นบ่ โอ้ ครับ อยู่รถ เดี๋ยวผมเอามาให้ นี่ ได้ครับ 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 จัดไป เดี๋ยวสิเอาไข่มดแดงนำอยู่นี่ ใส่ไข่มดแดงเมือก้อยสู่พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ เอาไข่มดแดงสัก 100 เนาะ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวค่อยไปเอาลูกชิ้นก่อน เดี๋ยวสิเอาไข่มดแดงนำ ทางนี้คุณแม่ เดี๋ยวผมสิซอยหนังเข้มดอก นี่ ซอยหนังเข้มจักมัดหนึ่ง แล้วก็เอาไข่มดแดงจัก 100 นี่แหละอาหารมื้อนี้นะครับ อุ้ย แมงแคงไหม
แจ่วเด้อค่ะนี่
แมงแคงนี่หอม ถุงละ 100 เนาะแม่เนาะ
จ้า ถุงละ 100 แทนแมงดาได้
สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องครับ ไปตำแจ่ว ตำใส่เขียดแห้งเนี่ย ตำใส่เขียดแห้งนะครับ คือกันนะครับ โอ้ย หวายครับ เพราะหวายบัดนี้ หลายหลายหลายพี่น้อง หลายแฮงนะครับ ครับ โอ้ พี่น้อง ตำรวจเอิ้นใส่แล้ว บักม่วง บักม่วงสุก <laughs> อ้าว เดี๋ยวไปอุดหนุน เดี๋ยวไปอุดหนุนนะครับ มีฮอดบักม่วงน้อย บักม่วงน้อยก็มี อยู่เฮือนจารย์หลอยกำลังจับหมากครับพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ อยู่ในสวน สวนหน้าบ้าน สวนที่ปลูกไว้นะครับ กำลังเป็นหมากน้อยๆ แต่ตอนนี้ไปเอาลูกชิ้นมาให้เพิ่นก่อน เพิ่นเอาลูกชิ้นอีกแล้ว <laughs> เอา ผู้ใดสิเอาไหนก็ลูกชิ้นว่างั้น จักถุงจักโลแม่ โลหนึ่งเนาะแม่เนาะ ครับ เดี๋ยวคุณลูกเอามาให้นะครับ จ้า นี่ ป่ะ เดี๋ยวไปเอาลูกชิ้นให้คุณแม่ก่อน จั่งมาเอาหนังเค็ม กิโลละ 160 ครับแม่ ลูกชิ้นเนื้อแท้
แซ่บเด้
ครับ อร่อย หอมหอม นาน ได้อีกโลหนึ่งแล้วครับ เป็นสองแล้วพี่น้อง <laughs> เป็น 2 โลแล้ว แล้วคุณลูกจะเอาหนังเค็มช่วยหนึ่งมัด แยกออกมาก่อน อันนี้ของลูกได้แม่เด้อ เอาไปนี่ก่อน เอาไปจี้กินกับทีมงานครับพี่น้อง
โอ้ย สามมัด 200
<laughs> แต่ซื้อไปมื้อนั้นมัดหนึ่งก็กินอยู่สามมื้อ
ให้มันได้เดือนโลดจ้ะ
เขียวที่สิไปก่อน
ให้มันได้เดือนโลด
อ่ะ โอเคพี่น้องนะครับ เลาะตลาดมื้อนี้ เอาลูกชิ้นมาให้แฟนคลับ FC เพิ่นสั่งไว้ อ้ายชายเพิ่นเมือแล้วครับ เพิ่นสิไปการไฟฟ้าต่อนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับ FC ทางแม่ค้านะครับ เพิ่นสั่งมานำ แล้วก็จะเอามาให้คุณแม่อีกนะครับ มื้อนี้ได้ 3 โลครับ แม่ค้าเฮานะครับ แล้วก็ FC เฮา จารย์หลอยส่งไปร้อยเอ็ด มื้อนี้ 8 กิโลนะครับ เบิดแล้วพี่น้องครับ เอามา 30 โลเบิดแล้วนะครับผม เหลืออยู่ในรถแค่ประมาณ 3-4 ถุงนะครับ เดี๋ยวมาเอามะม่วงสุกด้วยนะครับ ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ 100 ค่ะ
ถุงละ 100 ค่ะ บ่มีถุงละ 50 ติ ค่ะ อุ้ย นี่ 50 ได้แล้ว เดี๋ยวนี้เอาของผมจองไว้ถุงหนึ่ง ค่ะ หวานบ่นี่
หวานเจี๊ยบค่ะ
ครับผม โอเคครับ
อันนี้กระปุกละ
อันนี้คือ
70 กระเทียมดองค่ะ
กระเทียมดอง
70
กระเทียมน้อย
50 ค่ะ
เอาบักม่วงนี่ละ
จ้ะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาลูกชิ้นมาก่อนเด้อ ค่ะ แป๊บนึงนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC จ้าแม่ โลละ 160 ครับแม่ ลูกชิ้นเนื้อแท้ แซ่บ บ่มีแป้ง ครับผม นัวนัว อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาลูกชิ้นให้พี่น้องก่อนนะครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเอาของหวานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว จวดจวด บักม่วงสุก